ครับ วันนี้เราพบกับช่อง Eat and Talk by Austin Aston นะครับ
รอ
วันนี้ Austin จะพามาดู
ไอ้ คุณนายกับ
บ้านดิน
รอคุณนายกับรองนางอาจจะสวยเพราะว่าจะทำสะพานทำ
แล้วมาดูส่วนผสมกันก่อนเลย ที่เห็นเป็นเม็ดๆก็จะเป็นแกลบนะครับ นี่นะ
เป็นดินผสมแกลบ
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้เอามาฉาบตัวบ้านที่ก่อด้วยอิฐดินนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะทำการฉาบแล้วก็ทำสีอีกรอบ นะครับ ตินพาไปดูอะไรอีกลูก
เดี๋ยวจะ พาเข้าไปดูในบ้านก่อนแล้วค่อยจะพาไปดูสวนครับ
โอเค
นี่บ้านก็ยังไม่เสร็จนะครับ
ตอนนี้กำลัง ทำผิวฉาบด้านในอยู่ เห็นว่ามันยังเปียกๆอยู่นะฮะ ต้องรอให้มันแห้งอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
ทำเหมือนบ้านธรรมดา เพียงแต่ว่าใช้อิฐที่ทำจากดินแล้วก็ฉาบด้วยดินเท่านั้นเอง
ง่าย
นะครับ อันนี้ตัวอย่างอิฐที่ทำจากดินนะครับ
นี่ก็เป็นห้อง
น่าจะเป็นห้องนอนเนาะ
ครับ
ห้องนอนอีกห้องหนึ่งโอเค
อืม
อยู่สบายครับ คุณสมบัติด้านดินคืออะไรครับติน
ก็คือ ดูดซับน้ำได้ครับ
ครับ แล้วก็สำคัญคือไม่ร้อนนะครับ
ครับ ไม่ร้อนไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก็
อยู่ข้างในนี่รู้สึกได้เลยว่ามันเย็น เย็นกว่าข้างนอกมาก
ใช่ครับ ไม่ค่อยร้อนนะครับ
ตัวไม่แสบ
ครับ
อ่ะ ตินพาเพื่อนๆไปดูซิคุณลุงทำอะไรถามคุณลุง
อันนี้คนนี้เขาทำของบ้าน
อ่ะถือกล้องด้วย คุณลุงทำอะไรครับทำอะไรอยู่ครับ เดี๋ยวตินพา
มาได้แค่
ไปดูวิธีทำนะครับ
ทำงาน ประมาณ9 นาที
ได้ ลองถามคุณลุงนะคุณลุงทำอะไรครับ
คุณลุงครับ คุณลุงทำอะไรอยู่แล้วครับ
ทำสีดินครับลูกบ้านดินเราต้องทำสี
อ๋อครับ
ทำสีครับ
ดิน ต้มกาวแล้วก็เอาดินผสม แล้วก็จะไปทา
เสร็จแล้วก็จะไปฉาบที่ผนัง
ครับ
ครับ
บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
จะออกมาสีสวยๆ
เราตินถ่ายดูรอบๆเลย เห็นไหมอันนี้ก็ดีสีดินเนี่ยมาทำสีนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูในสวนกันไหม
ได้
ทุกต้นเลยค่ะ
ครับ
ไม่รู้ต้องถามเอียงว่าเอียงปลูกอะไรมีทุเรียนมะม่วงลำไย
อาตินเดี๋ยวอาตินหันหน้ามาหาแต้ก่อนนะ
ลิ้นจี่มีทุก
ตินหันหน้าไปหาแต้ก่อนดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรติน
ไปเลยลูกไปเลยหน่อยนะมี
ถ่ายน้องบ้างก็ได้ติน
ไม่ตินทำอย่างนี้ไปนะ
กล้วย ทุกชนิดเลยกล้วยไข่
นี่นะครับก็จะเป็นสวนเป็นต้นกล้วย
วันนี้ออสตินมีภารกิจอะไรอีกครับหาอะไรเอ่ย
หาหนอนครับ
วันนี้ได้กี่ตัวแล้วครับ
ส่วนนี้ได้7 ตัวแล้วครับ
หาเลยครับไปเลยนะ
เดินระวังนะครับเดี๋ยวตกหลุมนะครับ อันนี้หลุมที่เอาขุดดินขึ้นมาทำบ้านนะครับ
ครับ
นู่นไปดูนู่นที่เขาทำบล็อกดินนู่น พาไปดูระวัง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 
เดี๋ยวก็ล้มตกหลุมอ่ะ
ดินพาเพื่อนๆไปดู
อืม
นี่ตากดินอยู่ขุดขึ้นมาแล้วก็ตากนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปผสมทำเป็นก้อนอิฐ
แบบนี้
นะครับก็โอเค เวลาตินถ่ายดีๆลูก
ออสติน
ให้เห็นอย่างอื่นไม่เห็นแต่พื้น
ดูตันก่อน
เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในสวนกันดีกว่า
นะฮะ
ในนี้ปลูกหลายอย่างนะคะ
อุ้ย เห็นอะไรอ่ะ
มีกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยหอม แล้วก็มีมะม่วง มีทุเรียน แล้วก็มี ต้นอะไรอีกอะคะ
ขนุนก็มีนะ
ค่ะ มีเยอะเลยอะค่ะ
เป็น สวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับ
แบบ สวนเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ เพราะบ้านก็ทำจากดิน
ใช่ มีต้นสัก ด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้กล้วยกลับไปทานด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะตัดกล้วยไปให้นะคะ เราก็ลองดูอยากกินกล้วยอะไรก็บอกเขา จินกับต้า อยากกินกล้วยอะไร เดี๋ยวก็จินก็บอก
ครับ
พี่เขา
กินกล้วยสุก
อันนี้เหมือนจะเป็นปลูกต้นไม้ นี่น่าจะเป็นปลูกต้นไม้นะครับ
ข้าวโพดค่ะ
ต้นนี้ต้นข้าวโพด นะครับ
อันนี้ น้องเขาบอกว่าปลูกให้คุณนาย
อ๋อคุณนายอยากกินข้าวโพดข้าวโพด ฮอกไกโดหรือเปล่า
อ๋อ
มา ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำ ระวังอย่าไปเหยียบนะ ก็เป็นบ่อน้ำนะครับไว้เก็บน้ำเอาไว้ใช้
อืม
ทำการเกษตรนะครับแล้วก็ใช้
ครับ
อุปโภคบริโภคทั่วไปนะครับอันนี้หน้าหนาวก็น้ำจะน้อยนิดนึง นะครับ
แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยโอ้โหน้ำน่าจะล้นเลย
น้ำเต็ม โอเค ขอบของบ่อน้ำก็จะปลูก พืชผักผลไม้ไว้นะฮะให้ได้เป็นตัวช่วยยึดเกาะ ดินด้วยนะครับดินจะได้ไม่สไลด์ลงไปเยอะนะครับ
ครับ
โอเค นี่อันนี้กล้วยไข่นี่ต้นกล้วยไข่ อันนี้คือต้นกล้วยไข่ เห็นไหมฮะกล้วยไข่มันจะลูกเล็กๆนะครับ โอเคนี่ก็มะละกอ มะละกอ เอาไปตั้นเห็นอะไรลูก
มีกล้วย
อ่ะตินพันไปดูน้องดิ ยกหน่อยไป ตินบรรยายไปด้วยลูก
โอ้ ว้าวนี่เป็นพวกต้นกล้วยนะครับ
มีกล้วยอะไรบ้างครับกล้วยหอมกล้วย
กล้วยหอมกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า
นี่ต้นอะไร
นะครับ
อันนี้คือ เดาได้ไหม ส่องกล้องดูดิ
ถั่วฝักยาวหรือเปล่าคะ
นี่พูดตัวยาวครับ
ถั่วฝักยาวแน่เลย โอเค
คือไม่มีใครแกะไปกินเลย
ใช่
ปลูกอย่างเดียวไม่ได้เอาไปกิน
ไม่มีใครแกะไปกินจนมันแห้งแล้ว
ใช่เนี่ยดิแห้งคาต้นหมดเลย
จึงส่องข้างบนเลย จะส่องพื้น โอเค โอ้ยลูกกล้วยหอมนี่ลูกใหญ่มากเลย
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะได้เอาไป
นู่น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 
สีอะไรอ่ะ
ตอนนี้ยังเขียวอยู่เห็นไหม ดูกล้วยหอมนู่นนู่นนู่น
ไหนอะ
นั่นไงลูกยาวใหญ่มากเลย
ว้าว
เห็นไหมจินกล้องเห็นไหม
ไหนอะไม่เห็นเลย
เพื่อนๆเห็นป่ะ
ไม่เห็นอ่ะ ให้ไปดูหน่อย
นั่นไงนั่นแหละตั้นเดินตรงไปเลย
อ๋อนี่ไง
เดินตรงไปเลย
นี
นั่นแหละกล้วยหอม
่ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
โอเค งั้นเดี๋ยวลากันป่าไทย
โอเคสำหรับวันนี้ ลาไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ไอ้ตั้นครับ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
วันนี้มาเที่ยวสวนสนุกนะครับ
สวัสดีครับ ครับนี่มาเที่ยวสวนสนุกครับ
สวนบ้านใครลูก
สวนบ้าน
บ้านลุงไทย
ลุงไทยครับ
กับป้าเอ๋ย
ดูนี่ดิ
ตั้นบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบา
บ๊ายบายสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
ย เจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แม่ถ่ายด้วยแม่ ถ่าย
อ้าว
นี่มันก็เหมือนเราทากาวลูกเหมือนเราทากาว
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงมือโปรทำบ้านดินแล้วนะครับ
บ้านทุ่งนะครับทำบ้านดินนะครับลูก
ตั้นลองไหมลูก
ลองไหมลูกล้างมือได้ลูกล้างมือได้
ลองได้ลองได้ลองได้
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the Baby, yeah. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow.
ตันวาดรูปไหมลูก
We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow.
ที่ไอออกมานะที่ไอ
เออพี่
We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. Breathe slow, we should breathe slow.
อ๋อครับ
Breathe slow.